วันนี้ตื่นเต้นมากพิเศษสุดๆครับ กับรถด้านหลังผมเป็น Toyota Vigo ปี 2014 เครื่อง 3,000 ยกสูง ปัจจุบันเราลดไปให้เลยถึง 70,000 สวัสดีครับ กลับมาพบกับพีคครับที่โชว์รูม Perfect Qualify Used Car ซอยราซาน 87 เป็นโชว์รูมรถมือสองคุณภาพเกรดเอที่ใหญ่ที่สุดในราซานศรีนครินทร์ครับ วันนี้ตื่นเต้นมากพิเศษสุดๆครับ กับรถด้านหลังผมเป็น Toyota Vigo ปี 2014 เครื่อง 3,000 ยกสูง เกียร์ธรรมดา ราคาหน้าเว็บครับเอาบอสเอามาขายตอนแรกตั้งใจขาย 477,000 ราคาหน้าเว็บลงรอบแรกเลยบอกว่าลดให้ก่อนเลย 10,000 เหลือ 467 467 ยังไม่ไปอีกบอสบอกเฮ้ย งั้นเราไปอีก 30,000 เหลือ 437,000 ครับ บอสบอกเฮ้ย ยังอีกเหรอ ถ้ายังไม่หยุดครับบอสเราบอกว่าเอาไปเพิ่มอีก 30,000 เหลือ 407,000 บาท แต่ขออนุญาตใช้เงินออกรถทั้งหมด 3,000 3,000 แลก 70,000 3,000 แลกกับ 70,000 ครับ รวมทั้งหมดนะรถมัน 70,000 เลยนะคันนี้ ราคาสุดท้ายครับ ใช้เงินออกรถ 3,000 บาท ราคารถจะเหลือ 407,000 บาทถ้วน ผ่อนงวดละประมาณไม่ถึง 8,000 ด้วยซ้ำพูดขนาดนี้แล้วดูตัวรถดีกว่าครับ ย้ำอีกรอบครับรถปี 2014 Vigo Champ เครื่อง 3,000 แคปตัวสูง สีดำ ขออนุญาตครับ คันนี้ตัวรถเป็นสีดำครับ มีริ้วรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยครับ แต่คันนี้ไม่ผ่านการชนมานะ พูดกันตรงๆ มาเลยเร็วๆด้านข้าง แก้มอยู่ครบเสมอครับ ยางบีสโตนพร้อมใช้ มาดูภายในเลย คันนี้ภายในเป็นเบาะหนังสีดำครับ หุ้มมาให้ใหม่ๆเลย คอนโซลดำเขาเข้ากับตัวรถสวยงามพรมกระดุมมีให้ครบ ครบจบทุกอย่าง เดี๋ยวจะไม่เชื่อ ราคาตอนแรกครับ 477,000 จริงๆ ให้ท่านไปเปิดหน้าเว็บไซต์เทียบได้เลย ตรงตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ฝากไว้ด้วย ฝากเว็บไซต์ของเราไว้ด้วย นี่แอบคายอินน่ะ นี่ครับ สภาพรถพร้อมใช้งานไมล์ 190,000พูดกันตรงๆนะครับ รถปี 14 ไมล์ 190,000รถบ้านใช้เอง วิ่งกันสบายๆเลยกับเครื่องยนต์ 3,000 ไม่ต้องดูอะไรมากครับภายในมันรถกระบะก็มีเท่านี้ครับออปชั่นไม่ต้องพูดถึงนี่ดีกว่าน้องเจมส์ ขออนุญาตนะ แกะกันสดๆเลยแข็งนิดนึง อึ๊บ อ่ะดูรอยอาร์คเป็นอาร์คครับ ด้านบนไม่ต้องดูเยอะรถเรามันรถสูงลงดูด้านล่างมีชนข้างไหม ไม่มีนะครับ สวยงามเม็ดอาร์คสวยงาม เนียนๆเลยอ่ะดูซอกประตู นี่ครับหัวน็อตไม่เคยไขประตูไม่เคยถอดนะครับ สวยสวยสวยให้ดูกันแบบเขาเรียกว่าคมสวย ด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ด้านท้ายครับมีพิเศษคันนี้มีกันชน อ่ะ อย่าเพิ่งติดใจครับทะเบียนสระบุรี แบบนี้เราเปลี่ยนเป็นท่ายกรุงเทพให้ท่านไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเราจัดการให้หมด ท่านไม่ต้องยุ่งยากเลยผมให้ฟรีไปเลยนะครับในส่วนของการดำเนินการนะครับเปลี่ยนทะเบียนอะไรพวกนี้เราจัดการให้ฟรีนะครับให้ฟรี มีลักยิ้มเล็กน้อยน่าจะเห็นอยู่นะครับก็ตามการใช้งานครับรถ คันนี้พิเศษอีกเจ้าของเก่าน่าจะเป็นสายออฟโรดขออนุญาตให้ตากล้องลองมุดลงไป นะครับ ดูโช้คหน่อย ยี่ห้ออะไรผมก็ไม่ได้ศึกษานะครับ แต่รู้ว่ามันต้องดีกว่าเก่าแน่นอนเพราะถ้าไม่ดีกว่าเก่าเจ้าของอาจจะไม่ได้ใส่มาผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันทำให้ยก2นิ้วหรือยกนิ้วครึ่งอะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยเพราะว่าบางทีเป็นเซลล์เจอของแปลกๆก็ไม่รู้ครับเราก็พูดในสิ่งที่เห็นอย่างเดียว ดูตัวรถกันอีกรอบด้านขวามือ แกะโชว์อีกรอบหนึ่ง
ไมล์190,000
ใช่ครับไมล์190,000คันนี้รถปี14มือเดียว ดูฝั่งนี้กันบ้าง เนียนคมครับ ผมยกให้ ดูลึกๆถ้าอยากดูชัดกว่านี้ทำไงรู้ไหมครับ
ทำไมครับ
ต้องมาเจอกันพวกเราครับที่ Perfect ที่ซอยลาซาล87 นี่เลย ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับ ห้องเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผีไม่เข้าแน่นอนแน่มียันซะด้วยเจ้าของเก่า ให้หลวงพ่ออะไรลงมาครับเหนียวแน่นอนตัวนี้เหนียวแน่นอนครับToyotaมันเหนียวอยู่แล้วครับกับเครื่อง D4D ดีเซล ลงรายละเอียดที่คานหน้าดีกว่า นี่ครับไม่เคยแกะไม่เคยไขเลย คานหน้าเดิมๆครับซ้ายและขวาครับ แต่ด้านซ้ายด้านขวาตัวรถมีนิดหน่อยนี่ อาจจะเคยทำสีด้านขวามือมานะครับแก้ม เพราะว่าด้วยความที่เป็นรถปี14ต้องพูดอย่างนี้ถ้าเป็นรถปีแบบ18 19ขึ้นอย่างนี้ถ้ารถประกันภัยชั้นหนึ่งอ่ะ เขาจะเป็นแบบถอดเคมกันแล้วนะครับไม่ได้ทำสี14คันนี้อาจจะมีทำสีมาบ้าง ป้ายแผ่นเพจอยู่ครบ ก็อาจจะเป็นรอยขีดข่วนครับแต่ไม่ถึงกับว่าเข้ามาถึงชั้นใน นะครับรถเราไม่ขับชนเขาเขาก็ขับมาชนเราขับมาเบียดเราเป็นเรื่องปกติธรรมชาติครับ ย้ำราคาสุดท้ายครับจากราคา 477,000 ปัจจุบันเราลดไปให้เลยถึง 70,000 เหลือ 407,000 ถ้วน ถ้าใครชอบครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับหรือว่าถ้าสายด่วนมีเบอร์อยู่โทรได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งคันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ